สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในแปลงนะครับผสมผสานของพี่ชายนะครับ ซึ่งก็ปลูกไว้หลากหลายนะครับ ส่วนใหญ่ข้างล่างนี้ก็จะเป็นทุเรียนนะครับ แล้วก็มีผลไม้รวมส่วนด้านบนนี้นะครับ ก็จะเป็นลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ นะครับ ก็2 ปีนะครับ ให้ผลผลิตแล้วนะครับ อันนี้เข้าสู่2 ปีกว่านะครับ เพราะว่าเริ่มออกดอกติดลูก อันนี้ก็จะเป็นชุดหลงฤดูก็คือมิถุนายนนะครับ ส่วนใหญ่รุ่นแรกที่ออกก็คือมีนาเมษา ชุดนั้นก็หมดไปนะครับ เหมือนกับของผมที่อยู่ในสวนเนี่ยครับ ชุดนี้ก็จะมีนะครับ ดอกที่กำลังออกและก็ติดลูก นะครับต้นนี้นะครับ ดอกติดเยอะเลย ครับอันนี้ก็คือจะปล่อยสูงหน่อยนะครับ ของพี่ชายมันอยู่ที่โล่งนะครับ อันนี้ก็ปลูก ของผมปลูก3x6มันจะ แน่นนะครับ อันนี้คือปลูก8x8นี่ครับ ถ้า8x8ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ เพราะว่าวางไว้ แนวเดียวกับที่ปลูกทุเรียน ครับ8x8นะครับ ต้นนี้นะครับหมดลูกไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัด พอตัดแล้วนะครับข้างบน มันก็จะแตกนะครับแขนงใหม่ขึ้นมา ครับ ไอชุดนี้นะครับ ปีกว่านะครับเพิ่งจะตั้งพุ่มนะครับ เข้าปีที่2แต่ชุดนี้ปลูกไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือ2 ปีนะครับ แต่พวกนี้ยังไม่ถึง3 ปีนะครับ ชุดนี้เพราะในสวนผม3 ปีนะครับ ผมปลูกก่อนของพี่ชายมาปลูกทีหลัง ครับอันนี้ก็จะเข้ามาตัดลูกนะครับ เพราะว่า มีลูกสุกอยู่ชุดที่หลงฤดูโอ้ลูกใหญ่ นะครับ นะครับ แล้วนี่ก็จะมีลูกนะครับโอ้มาดูต้นนี้นะครับ โอ้นี่นะครับ นี่นะครับลูก ว้าว ลูกใหญ่นะครับเดี๋ยวให้ดู นี่คือลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับ ชุดหลงฤดูโอ้โหหนูองุ่น นะครับช่อหนูเป็นองุ่นเลย นั่น นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาตัด เนี่ยครับเป็น ที่ต้นก็มีนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับดูผล กลมสวยมากเลยนะครับ นี่ อันนี้คือออกที่ต้นนะครับ ออกที่ต้นมานะครับ เนี่ย อันนี้คือชุดหลงฤดูนะครับ ไม่ใช่ชุดในฤดูเพราะชุดในฤดูเนี่ยจะอยู่ในช่วงของมีนาเมษาพฤษภา ครับอันนี้ก็คือ พฤษภานี้มิถุนาแล้วนะครับ ก็จะเป็นในชุดที่ออกหลังอันนี้ครับเจ้าของสวนนะครับมาแล้ว นะครับ จะมาตัด นี่ต้นนี้ออก โอ้นะครับต้นนี้ นี่ลูกสุก มีลูกสุกนะครับ แล้วก็มีลูกเล็กอยู่ นะครับข้างบนชุดนี้ก็ตัดไปกิ่งหนึ่งแล้ว แล้วก็เหลือในกลุ่มชุดเล็ก แล้วก็ชุดที่ออกดอก นะครับ มีคนดูแลสวนนะครับคนนี้ ครับคนดูแล นะครับนี่ก็ โซนนี้ ต้นใหญ่นะครับ แล้วก็มีลูกอยู่ นะครับตัดต้นไหนต้นนี้
ตอนนี้
นู่นนะครับนู่น โอเคครับเดี๋ยวก็จะมาทำการตัดนะครับต้นนี้นะครับ ผลนะครับโอเคครับฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้ไม้ด้วยครับสวัสดีครับ